หนองเสม็ด ถิ่นมาลัยงาม คู่พระสยามเทวาธิราช ยลธรรมชาติผาแดงแหล่งเรียนรู้ ประตูสู่อินโดจีน
โรงเรียนบ้านหนองเสม็ด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 3 ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ปัจจุบันจัดการศึกษาในระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา บริหารการศึกษาตามภารกิจหลัก 4 งาน คือ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป โดยมีนายภัสกร หัสดิน เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 9 คน
บุคลากร
1. บริหารงานโดยผู้อำนวยการภัสกร หัสดิน
2. นางทพวรรณ กลิ่นบุหงา ครูประจำชั้นอนุบาล 2 3. นางสาวชญานิน มุขสาร ครูประจำชั้นอนุบาล 3 4. นางมะลิ โคนโล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 5. นายสุทัศน์ อันสา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 6. นายศรราม พรหนองแสน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 7. นางสาวสวรักษ์ สวพันธ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 8. นายวิศิษฐ์ ปัทไธสง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 9. นายพิทักษ์ เทือนสุทน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 10.
นางสาวขนิษฐา วงศ์ละคร เจ้าหน้าที่ธุรการ 11. นายเผชิญ ไพเมือง นักการภารโรง ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ระดับปฐมวัย จำนวน 22 คน ระดับประถมศึกษา จำนวน 79 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 102 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองเสม็ดจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี มีคุณภาพชีวิต จิตยึดมั่นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย
คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม
การบริหารงานของสถานศึกษา โรงเรียนมีการแบ่งโครงสร้างบริหารงานอันประกอบไปด้วย
1. งานวิชาการ หัวหน้างาน
นายศรราม พรหนองแสน ซึ่งดำเนินการตามแผนงานของโรงเรียน ด้านวิชาการ มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็น ด้านที่ 1 Head ด้านสมอง มีการทดสอบการอ่านออกเขียนได้ทุกระยะตามที่สพฐ.กำหนด และรายงานผลผ่านระบบ eMAIS การทดสอบในระดับต่างๆ โดยเฉพาะ
RT
NT O-NET ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้ภาษา เช่น กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ และกิจกรรมอาเซียน ด้านที่ 2 Heart ด้านคุณลักษณะและค่านิยม โรงเรียนมีการปลูกฝังค่านิยม 12 ประการ กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ และบูรณาการคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรเข้าไปในบทเรียน ด้านที่ 3 Hand โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะด้านอาชีพที่เหมาะสม เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ด การปลูกผัก การเลี้ยงปลา เป็นต้น ด้านที่ 4 Health สุขภาพกาย สุขภาพจิต โรงเรียนมีการส่งเสริมด้านการออกกำลังกาย การเล่นกีฬา การอบรมคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมด้านร่างกายและจิตใจ เช่น กิจกรรมวันสำคัญ การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์
เปรียบเทียบผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระหว่างปีการศึกษา 2561 กับปีการศึกษา 2562 ปีการศึกษา 2561 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 80.38 ปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 82.58 ผลต่างระหว่างปีการศึกษาเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.20 การเปรียบเทียบผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระหว่างปีการศึกษา 2561 กับปีการศึกษา 2562 รวม 2 สมรรถนะ ปีการศึกษา 2561 ร้อยละ 73.41 ปีการศึกษา 2562 ร้อยละ 58.11 ผลต่างระหว่างปีการศึกษาลดลงร้อยละ 5.30 เปรียบเทียบผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ระหว่างปีการศึกษา 2561 กับปีการศึกษา 2562 ผลเฉลี่ยรวมทั้ง 3 ด้าน ปีการศึกษา 2561 ร้อยละ 45.88 ปีการศึกษา 2562 ร้อยละ 48.00 ผลต่างระหว่างปีการศึกษาเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.12 เปรียบเทียบผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระหว่างปีการศึกษา 2561 กับปีการศึกษา 2562 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 วิชา ปีการศึกษา 2561 ร้อยละ 40.89 ปีการศึกษา 2562 ร้อยละ 35.20 ผลต่างระหว่างปีการศึกษาลดลงร้อยละ 5.69 สรุปผลการประเมินพัฒนาการปฐมวัยระดับสถานศึกษา ปีการศึกษา 2562 รวมผลเฉลี่ยทั้งสองระดับชั้น ด้านร่างกาย ร้อยละ 96.16 ด้านอารมณ์จิตใจ ร้อยละ 96.16 ด้านสังคม ร้อยละ 90.60 ด้านสติปัญญา ร้อยละ 92.31 รวมเฉลี่ยทั้งสิ้น ร้อยละ 93.81
2. การบริหารงานบุคคล หัวหน้างาน นางนพวรรณ กลิ่นบุหงา โรงเรียนมีกิจกรรมการส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามหลักสูตร มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยี แก้ปัญหาผู้เรียนด้วยการวิจัย ผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม ให้คำปรึกษา เยี่ยมชั้นเรียน จนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีพัฒนาการเพิ่มขึ้น 3. ด้านงบประมาณ หัวหน้างาน นายพิทักษ์ เทือนสุทน โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ โดยมีระบบข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดทำรายงานการเงินที่ถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีแผนพัฒนาการศึกษา แผนการปฏิบัติงานประจำปี มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา 4. ด้านบริหารงานทั่วไป หัวหน้างาน นางมะลิ โคนโล โรงเรียนมีการบริหารจัดการ โดยยึดประโยชน์ของผู้เรียน สถานศึกษา ประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายพัฒนาที่สอดคล้อง บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม สร้างเครือข่าย และส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน สนับสนุนเทคโนโลยีให้ครูได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอน DLIT มีเว็บไซต์เผยแพร่กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน